I keep on falling. But I keep on falling.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์แล้ววันนี้ผมมาขายรถแทรกเตอร์มือ2นะครับเป็นจอห์นเดียร์ในรุ่นของ 5065E นะฮะก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook ของ Tractor BOYz นะครับฝากไปกดถูกใจกันด้วยนะฮะแล้วก็เพจของไทไทแทรกเตอร์ด้วยแหมหลายช่องทางจริงรอบนี้นะครับเอารถจอห์นเดียร์ 5065E มือ 2 มาขายครับคันนี้ขอขายตามสภาพแล้วกันนะครับคือไม่อยากทำไปเยอะกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวราคามันจะโดดขึ้นไปขอเปิดขายที่ราคาตามนี้นั่นก็คือ 575,000 บาทก่อนแล้วกันนะครับถ้าท่านไหนอยากให้ปรับตรงไหนเพิ่มเติมก็ค่อยมาคุยราคากันอีกทีนึงแล้วกันนะจ๊ะเรามาดู 5065E มือ 2 คันนี้ดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้ผมทำอะไรไปบ้างนะฮะนั่นก็คือของเหลวเหมือนเดิมครับของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดกรองใหม่หมดนะครับ ยกเว้นกรองหยาบไฮดรอลิกหยาบนะครับนะมาเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าไปก็แล้ว คันนี้นะฮะจอห์นเดียร์ 5065E นะครับก็ นี่เลยตามสภาพที่เห็นเลยครับ เขาบอกชั่วโมงรถคันนี้ก่อนชั่วโมงรถคันนี้อยู่ที่ 3,300 นะฮะมีทะเบียนด้วยนะครับก็มั่นใจได้ครับซื้อกับไทไทแทรกเตอร์ครับรถมีทะเบียนฮะอันนี้เราติดกระจังหน้าให้ใหม่นะครับนี่กระจังหน้าของไทไทแทรกเตอร์เลยครับ ฮะสวยแจ่มนะครับ ใบมีดหน้าก็มีตำหนิหน่อยนึงนะฮะนั่นก็คือตรงช่วงนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะไม่สวยแล้วกันผมใช้คำว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โครงนี้มีการทำสีมาแล้วนะครับเนี่ยฮะรู้ได้ไงว่าทำสีมาเนี่ยสีมันหยดย้อยลงตรงนี้ เป็นโครงใบมีดของ Green System นะครับผมเป็น Green System นะฮะทำอะไรบ้างกับสำหรับคานใบมีดนะครับสำหรับใบมีดหน้าผมเปลี่ยนบูชทั้งสองข้างนะครับบูชสลักนะครับเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะว่า มันโยกแล้วมันหลวมก็เลยจับเปลี่ยนเลยไม่ต้องเก็บไว้นะฮะฝั่งโน้นด้วย ฝั่งโน้นก็เปลี่ยนนะครับฝั่งนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เช็คซึมให้นะครับก็เปลี่ยน ใส่ O-ring นะครับแต่ก่อนมันรั่วตรงจุดถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมก็เปลี่ยน O-ring ให้เช็คซึมให้ในระดับหนึ่งนะครับ มาดูเครื่องกันดีกว่า ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ดวงหนึ่งนะครับไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ดวงหนึ่ง นี่เลยที่บอกว่าเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้นะครับวันที่4เดือน4ปี2022นะครับเปลี่ยนกรองให้นะฮะ เปลี่ยนน้ำมันคานหน้าให้แล้วก็เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกให้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกให้ใหม่เลยทั้งคันนะครับน้ำมันเปลี่ยนใหม่หมดบูชสลักตัวนี้เปลี่ยนครับกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนะเดี๋ยวดูกรองอากาศกัน นี่ครับกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่นะครับของแท้จอห์นเดียร์นะครับ กรองโซล่านะครับกรองโซล่าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับตอนนี้แกะดูไม่ได้ครับแต่ว่าเปลี่ยนกรองเปลี่ยนไส้ไปแล้วกรองโซล่าเปลี่ยนให้ใหม่ ก็นอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็เราเปลี่ยนของเหลวให้เฉยๆไฟนี้เปลี่ยนให้ใหม่ครับทั้งสองด้าน ไฟท้ายไฟกระโปรงหลังตัวหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองด้าน เห็นนะด้านนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองด้านมาดูพื้นที่ห้องโดยสารกันนะครับสีก็ถือว่า ผ่านการใช้งานน้อยนะฮะสียังดูแห้งยังดูดีอยู่ คันนี้แค่ล้างเฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรแค่ล้างเฉยๆเนี่ยดูเบาะก็ยังได้อยู่นะฮะ ก็ถ้าเบาะไม่ได้ก็จะเปลี่ยนให้แหละแต่ว่ามันยังโอเคอยู่ ราคามันก็จะปรับขึ้นด้วยไง เกียร์ PTO 2 เกียร์นะครับมี540 กับ 540e นะครับสำหรับเกียร์ PTO มีทั้งหมด2เกียร์ยางสภาพ ต้องเปลี่ยน ก็ใช้ได้แหละแต่ว่าผมแนะนำว่าเปลี่ยนดีกว่าถ้าให้ผมเปลี่ยนยางด้วยนี่ก็อีกประมาณ 50,000 บาทครับดังนั้นผมยังไม่เปลี่ยนยางให้แต่ถ้าอยากให้เปลี่ยนให้ผมก็จะเปลี่ยนให้นะจ่ายเพิ่มมาอีก 50,000 ผมเปลี่ยนให้แล้วก็อัพไซส์ยางเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ตัวนี้มันเป็นไซส์ 11.2 24 กับ เท่าไหร่วะ 16.9 30 นะครับมันเป็นไซส์ยางที่ยังไม่ใช่ยางใหญ่ มันจะเป็นถ้าอยากเปลี่ยนยางใหญ่ผมจะเปลี่ยนเป็นไซส์ 18.4 30 นะครับยางหลังแล้วก็ยางหน้าเป็น 12.4 24 เราเปลี่ยนยางใหญ่ให้ อุปกรณ์ก็มีใบมีดด้านหน้านะครับของ Green System แล้วก็ผาน6นะครับผานพรวน6ของ Green System เช่นเดียวกัน เนี่ย Green System เหมือนกันนะครับ มาดูช่วงท้ายผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ช่วงท้ายก็เปลี่ยนโซ่ข้างให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสลักแขนตั้งข้างข้างซ้ายให้ตัวหนึ่งโซ่ข้างเปลี่ยนทั้งสองด้านนะครับ PTO คันนี้ไม่เคยใช้งานนะสีเต็ม ให้ดู PTO ไม่เคยใช้งานPTO ไม่เคยใช้งานเลยสักครั้งเดียว ไม่เคยแม้กระทั่งเสียบ มาดูสภาพของ จานไถกันนะครับก็โอเคครับเนี่ยสีตรงนี้ยังอยู่เห็นนะ สีกระบอกยังยันจานยังมีพอมีอยู่บ้างนะครับสภาพตามที่เห็นครับ ขายตามสภาพนะครับหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลังคาใหม่ เป็นหลังคาดัดแปลงของรถไถฟอร์ดนะครับ มันก็ ใหญ่นะผมชอบเลยอ่ะ ผมชอบเนี่ยหลังคามันควรจะเท่านี้ ถ้าตรงๆนะหลังคามันสมควรที่จะใหญ่เท่านี้แล้วมันแบบว่า มันกันแดดกันฝนได้อ่ะมันใช้งานได้จริงหลายคนจะรู้ว่าหลังคาของจอห์นเดียร์ที่มากับศูนย์มันค่อนข้างที่จะเล็กนะ แต่ว่าพอมาตัวเนี้ยผมมาเปลี่ยนใช้ของฟอร์ดให้มันใหญ่มันดูสมส่วนดีอ่ะดูดิ นะ มันดูสมส่วนดี ตอนแรกว่าจะพ่นสีเขียวให้ แต่ไม่พ่นดีกว่า อย่าทำเลย กลัวไม่สวย กลัวพ่นออกมาแล้วมันไม่สวย ก็เลยอ่ะเอาสีขาวนี่แหละให้ไปเลยนะฮะคันหน้าครับก็แห้งๆนะครับ สภาพคันหน้าแห้งๆนะครับ ไม่มีอะไร แห้งมาก สภาพโดยรวมของคันนี้ก็เหมาะสมกับราคาครับ 575,000 บาทนะครับ ผมก็ขายตามสภาพไม่อยากจะทำเยอะเดี๋ยวราคามันจะบานปลายขึ้นไปอีก ราคาไม่แรงมากเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บริษัทไทไทแทรกเตอร์ครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เราคัดสรรคุณภาพมาให้กับลูกค้านะครับรถมือสองเราขายออกมาให้ลูกค้าไปก็เอาไปใช้ได้เลยคันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนยางหน่อยแล้วกันนะอยากให้เปลี่ยนผมก็เปลี่ยนให้ได้ครับราคาก็อยู่ประมาณไม่เกิน 50,000 บาทครับแต่เกือบ 50,000 แหละฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับจอห์นเดียร์ 5065E คันนี้มือ2นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tractor BOYz เพจไทไทแทรกเตอร์เพจ Facebook ไทไทแทรกเตอร์เพจ Facebook ของ Tractor BOYz นะครับแล้วก็เร็วๆนี้โปรเจกต์ใหญ่เรามีเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเดือนหน้า ก็จะมีรถเข้าร้านแล้วโหรถผมรถใหม่ผมไม่ได้เข้าร้านมาตั้งแต่มกราคิดดูแล้วกันผมไม่มีรถขายอ่ะ ต้องจับรถมือสองมาขายกับลูกค้า เราต้องปฏิเสธลูกค้าไปหลายคนต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงรถมาถึงเราจะส่งให้กับลูกค้าให้ครบกับคนที่ได้จองรถไว้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปเลยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ